Amazing เหมือนกันวิวสุดปังอธิการ์เด้นแคมปิ้งสุดชิคนะครับจุดดูดาวชาวชมพระอาทิตย์ขึ้นและก็หมอกกันนะครับแบบสามร้อยหกสิบองศาคว้ารางวัล Dark Sky สองพันสิบสี่ครับ โดยนายอุทิศลิมสกุลครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงานี่แหละครับนำนายกิติภพรอดดอนครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับและก็สื่อมวลชนข่าวเยี่ยมชมอาทิการ์เด้นพังงาครับที่บ้านเฉียวลอดหมู่ห้าตำบลลำพีอำเภอท้ายเมืองจังหวัดพังงาซึ่งเป็นที่พักแนวแคมปิ้งนะครับพร้อมในจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับพระอาทิตย์ตกดูดาวในยามค่ำคืนแล้วก็ทะเลหมอกยามเช้าในแบบสามร้อยหกสิบองศาซึ่งได้รับเสียงตอบรับจากนักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่และก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับแวะเวียนลังเล่เข้ามาท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์และวันหยุดยาวเทศกาลนะครับบรรยากาศของสวนอาทินั้นนะครับเจ้าของกับปรับเหนือที่ห้าสิบไร่ให้ได้สัมผัสบรรยากาศช่วงกลางคืนที่มีอากาศเย็นสบายล้อมวงปิ้งหมูกระทะกินกันนะคลอกับเสียงเพลงเบาๆนะครับเสียงจิงรีดเสียงรีไรนะครับบรรยากาศการเนี้ยให้เขาถึงธรรมชาติอย่างแท้จริงตื่นเช้ามาก็ชมแสงแรกของวันและอาทิตย์ขึ้นบางวันก็มาพร้อมกับหมอกนะครับแบบสามร้อยหกสิบองศาถ้าบรรยากาศนี่เหมือนภาคเหนือเลยนะแล้วก็ต้องเดินไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือนะครับนี่บรรยากาศแคมปิ้งเนี่ยก็แน่นอนครับล่าสุดอาทิตย์การ์เด้นเนี่ยก็ได้รับรางวัลเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดหรือว่า Dark Sky จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติประเภทเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับประจำปีนี้ขึ้นครับโอ้ได้รับรางวัลด้วยนะ
ค่ะทางด้านของคุณจิรวัตรวุฒิการค่ะเจ้าของสวนอาทิอาทิการ์เด้นแคมปิ้งนี่แหละค่ะก็บอกว่าตัวเองทำธุรกิจอยู่ในตัวเมืองพังงาค่ะแล้วก็ได้มีการซื้อที่ดินสวนยางพาราเก่าแล้วก็สวนปาล์มน้ำมันแปลงนี้เหนือที่ว่าห้าสิบไร่ค่ะเพื่อที่จะปรับพื้นที่ทำสวนผลไม้หลังจากปรับพื้นที่แล้วก็ได้พบกับวิวแบบสามร้อยหกสิบเอ่อสามร้อยหกสิบองศาพันนี้นะแล้วก็บรรยากาศที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวในแนวแคมปิ้งเป็นอย่างมากค่ะทางด้านของตัวเองและครอบครัวนี่เขาชื่นชอบการท่องเที่ยวแนวแคมปิ้งผจญภัยกันอยู่แล้วนะก็ได้เปิดให้บริการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาชมมาพักผ่อนค่ะการมีการเปิดบริการที่พักแล้วก็เต็นท์ไล่รูปแบบค่ะพร้อมกับมีสิ่งอำนวยความสะดวกแนวแกลมปิ้งนะคะพร้อมกับมีคาเฟ่แหลกๆเอาไว้นะคะสร้างจุดถ่ายรูปเช็คอินสวยๆโดยชายพนักงานก็คือเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี้แหละนะใครสนใจก็ไปเที่ยวกันได้เขาเปิดบริการทุกวันเลยค่ะพันพือพลือก็ไปติดต่อสอบถามไปจองห้องพักกันได้นะคะศูนย์
อืม อืม ครับ
หก หนึ่ง หนึ่ง หก สาม ห้า เก้า แปด ห้าหรือเข้าไปเลยที่ Facebook เขาก็ได้อาทิการ์เด้นแคมปิ้งนะคะ
อ่า
อาทิการ์เด้นแคมปิ้งอืมสวยนะ
นะครับ โอ้สวยมากเลยนะครับบรรยากาศนะเป็นหมอกยามเช้านะครับ
อืม กลางคืนก็ได้แหล่ดาวเช้ามาก็ได้แหล่หมอกอ่าค่ะ
เนี่ยดาว อ่าได้รับรางวัลด้วยนะ
ค่ะ